อ่าพี่ยกสวยวัตเตโล
งงครับงงทำไม skin ด้วงเป็น legend
แล้วก็
อาจังวะ
ประกาศ
ใช่มันต้องยิงไกลแบบว่าสุดจอเว้ยสี่วิอ่ะ ถ้ายิงไกลๆก็แค่
เฮ้ย
โอ้ยไปล่างแล้ว
ครึ่งวิ
มันอยู่ในพุ่ม
โอ้เชี่ยไม่มีใครบอกเลยเอาดีนะคอสไปก่อน
ไปแล้วมั้ง ก็บอกแล้วนี่ว่าอยู่ในพุ่ม
เรื่องดา
อีเดียวนะโอเคไม่มีดอกละ
เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด เรียกก่อนนะตาย ใครเก่งได้ก็คิดให้หน่อย <laughs> ขอร้องนะไม่เอาแบบเมื่อวานละเชี่ยร้องไห้แบบเมื่อวาน แวะแวะเลยอะ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับผม เราต้องซอยกันนะครับ นาคอซะด้วยเดี๋ยวนี้นาคอสมันคิดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใจเย็นเตโร่อยู่คนเดียวน่ะ ไม่แต่มีคนมาปิดพาตัวเล่นเหรอ พาตัวเล่นเหรอเบิร์ดเล่นเหรอ โอ้นาคอสมาว่ะฉีด้วยแป๊บนึง เล่นต่อได้นะนาคอสอะ กูยกสวยว่ะเตโร่ได้ไหมเตโร่
อืมแต่นาคอกำลังลงไปแต่ว่ามันเจ็บอยู่นะฉีก็เจ็บ ฉีอยากกลับบ้านแล้วแต่นาคอไม่แน่
โอ้โหเครื่องตกก่อนวะ คือตอนแรกพี่ไปฟาร์มพี่ว่ามันเข้าบาร์ไอ้บาร์พี่แน่เลย
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวดูให้ถ้าถ้าเข้าจริงไปแล้ว ไม่เข้า
สวยเบิร์ด ตันมัน โอ้ไม่มีตันเลยอะ
เฮ้ยไม่ลงไหมนะ
นาคอนโลไอ้เชิบหายแล้วเบิร์ดโดน โอ้แต่มันจะ
ไม่
โตเหมือน
ตายแล้ว
ลงมา
กันพี่ชายใจเย็น
ละ
เบิร์ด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 ตายนะเบิร์ดลูกมัน
ใจเย็น
เบิร์ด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 ตายนะเบิร์ดลูกมัน
ใจเย็น โอ้
เบิร์ดบอกว่ากลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็คงไม่ถึง สวัสดีพี่ใหม่ด้วยครับพี่ใหม่สวัสดีครับผม เปิดถึงห้าสิบดาวแล้วเหรอยังแต่เบิร์ดมันเบิร์ดเบิร์ดมันแบบว่าใช้โควต้าพิเศษ
อยู่เดินอย่างเดียว
โควต้า
โอ้โหลำต่อไม่ได้
เอ้ย
แก่แล้วพี่แมนพี่แมนแก่แล้ว
แก่ตรงไหนครับพี่
เบิร์ด
งงครับงงทำไม skin ด้วงถึงเป็น legend
เบิร์ดติดสาวแว่นเลย
แล้วก็ช่างมันเถอะ
เบิร์ดติดสาวแว่น
ใช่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 เบิร์ด
จริงๆมันควรเป็นเอ ไอ ซีโคตรๆเลยเว้ย
เปิดตัวมาสาวแว่น
แต่ก่อนพี่เบิร์ดจองเกมตอนนี้จองสาวเออใช่โซนิกพูดถูกว่ะโหเอาโหสุดยอดว่ะโซเราพวกเดียวกัน
สาวน้อยเชียร์ ใช่ใช่
ลุมแกงมันเนี่ยคนเยอะ
ติดเพราะว่าติดติดติดปุ่ม
เวลาผม
cancel ครับพี่แมน
อ้าวเหรอพี่
อุ้ยเหี้ย
ใช่ใช่ใช่พี่แมนไปลากขึ้นใช่ป่ะมันติดปุ่ม cancel อ่ะ
อ๋อน่าน่าจะโดน
บนแตกได้นะบอกเลย
ผมมาเป็นบ่อยเวลาใช่ใช่เวลาลากโอ้ย
โดนปุ่ม cancel มันเซ็งเลยนะพี่เมื่อกี้
โอ้
อย่าไปต่อ
ไม่งั้นผม
เมด
ใช่ใช่
โอ้โห
พี่ดีเป็นงานเหรอพี่
โอ้โห
พี่ต้องฟาร์มซ่อมแล้ว
อะไรนะ
บนแตกได้นะเนี่ย
ดีเลยเงินมันเท่าพี่แล้วเนี่ย
เออว่ะ
อยากลองเล่นด้วงในแรงอ่ะ
เฮ้ยเติมล่างหน่อยเติมล่างหน่อยเซโร่
กำลังไปกำลังไป อาจังหวะ
ประสาท
โอ้ยเซโร่ช้าจังวะ
เอาวะ
โอ้โห นี่เดินลงหรือซักผ้า
เดินสามก็ได้นะ ไม่เดินสามเลยอีกนิดอะ
ใส่สปิริตมาดิทีหลังอะ
ไม่จำเป็นสปิริต
<laughs> ไม่พี่น้องเล่นให้น้องเดินไวๆ
ลุงมันแก่แล้วพี่แมนดูอายุด้วยเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไม่ไม่ขอแค่มีกำลังมีกำลังใจในการเดินก็เดินไวแล้ว
ประชดประชดประชด
ดูลุงเขาด้วยอายุเท่าไหร่ก็เจ็ดสิบ
เฮ้ยเยอะนะเยอะนะเยอะนะ
แล้ว
ไหวไหมนะ
กำลังไปกำลังไปเอา
ไหวไหมนะ
เอา เอา เอา
ตอนนี้คือ combo ด้วงขึ้น
เอารสชาติโดนตีอีกแล้ว
ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน
มันบอก มีคนบอกว่า combo ด้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังรอเข้าอยู่
เล่นมันเบิร์ดเออกูจะ
มันง่ายสำหรับคนอื่น
ช้าง
นาคอเจ็บ
นะทำไม
ช้างช้าง
นาคอเจ็บนาคอเจ็บ
ช้างไล่ช้างไล่ ช้างไล่ช้างไล่น้องอยู่ครับ
เฮ้ยบนโอ้ไม่ ยังยังโอ้โหไม่ได้
limit limit การตี creep มันอะตอนนี้คือเป็นสองพันแล้วอะคีสองพันอะ
เรียบร้อยว่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ผมเล่นฉีตั้งนานไม่เคยเล่นฉีค่ายนะ
เฮ้ย โอ้โห เลือดมันน้อยกว่าพี่นะแต่แม่งได้พี่ได้ไงวะ
มันมันดูดเลือด skill อะใช้ skill แล้วดูดเลือดสองรอบเอ้ยหรือสามวะ
สามดิ skill หนึ่งโดด
จำไม่ได้นะแม่จัดนานละ เอ้ยเอ้ยไม่เอา ไม่เอาเฮียเตะไม่เอาไม่เอา
เราวิวสี่วิมันต้องยิง
และ สภาพ
เยอะตาหนึ่งเยอะตาหนึ่ง
ไกลห้าสิบเมตรเปล่าวะ
โอ้มันเล่น
ยิงประมาณกลางแถวพี่เจ
ใช่มันต้องยิงไกลแบบว่าสุดจอเว้ยสี่วิอ่ะ ถ้ายิงใกล้ๆก็แค่
เฮ้ย
โอ้ยไปล่างแล้ว
ครึ่งวิเอง
เฮ้ย
กลางเคลียร์ด้วยกลางเคลียร์ด้วย
ลำลำ
กลางไม่ได้เคลียร์ด้วย
แค่แค่หอกสลิมสองวิกูว่าจะตายห่าแล้วน่ะ
ตาคอไปไหนแล้ววะ
ใช่
เฮ้ย
นาคอสมันอยู่พุ่ม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้เชี่ยไม่มีใครบอกเลยเอาดีนะคอสไปก่อนกัน
ไปแล้วมั้ง ก็บอกแล้วนี่ว่าอยู่ในภูมิ
พี่ก็ได้ยินคาร์โตะทีนะ
<laughs> อุ้ยเกือบตาย
เฮ้ยสโลหนืดอะไรขนาดนี้
พอใครก็ได้สอนคอมโบด้วง
เออ เออ
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไปแป๊บนึง
ได้แล้ว
ห้าวิห้าวิมีบินห้าวิมีบิน
ผมได้ผมได้เมกาคิวห้ารอบแล้วเนี่ยพี่แมน เรื่องลา
ทีเดียวนะโอเคไม่มีดอกละ
เลย
โอ้โหบนยังไม่แตกเหรอวะ เดี๋ยวรีบทำคลิปไปก่อนมังกรเดี๋ยวโดนป้อมตีฟรี โอ้ระวังฉีระวังฉีฉีอยู่แถวนี้ ตีมังกรดีกว่า เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ด ต้องเรียกก่อนนะกูตาย
ผมรอพี่แมนอยู่ในนี้ไปประมาณสามปีสี่ปีแล้วยังไม่ได้เล่นกับพี่แมนเลยครับ
สามปีสี่ปีเลยเหรอวะ
ใช่ผมอยู่มาหกปีแล้วเนี่ย
วาซาน วาซาน
ยังไม่ได้ออกเลย
อุ้ยนาคอสเกือบตายเมื่อกี้ เจ็บมันน่ะ อ้าวเชี่ยมีบวกกลางกันบานเลย อุ้ย อยากเล่นต่อนะแต่ว่านั่นไงกูว่าแล้วนาคอสมา โอ้เมื่อกี้เกือบเล่นต่อแล้วกูเกือบตายเล่นต่อกูตายเลย วางเก็บเอ้ยเก็บเก็บขัดไว้หน่อยโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ น่าเก็บขัดไว้หน่อยนะแทงเลยแทงเลยแทงเลยจบได้ โอ้ใครแทงวะเนี่ยเอ้า ไม่มีแทงกูแทงเองก็ได้ ชิบหายแล้วตายฟรีโอ้ โอ้โห จบได้ว่าไม่ได้ว่ะฉีเกิดอ่ะ โอ้น่าจะแทงนะ
หมด
ไม่มีใครมาแทงเลยหน้าผัดกันแทงเมื่อกี้น่ารีบกลับไปเลย ไม่งั้นจบได้แล้วตีแป๊บเดียวก็แตกแล้วป้อมอ่ะ
ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนก็ได้ ป้อมทีเดียวก็แตกแล้ว
เดี๋ยวก็เกิดฟรีเลยครับ ไม่ให้หรอกเบิร์ต
เลือดไม่มีเลือดแม่มีไว้ประดับนะเมื่อกี้เนี่ย
แย่งพี่ ผัดกันสามคนไงเมื่อกี้มีเมดด้วย
โอ้โหดูเลือดก่อนนะตัวทีเดียวคือแตกนะ
<laughs>
เบสสองทีก็แตกแล้วเมื่อกี้
บานรู้ก่อนโอ้คนมีเจ็ดคน
ร่วงทีเดียวแตก
แล้วพูดอะไรอย่างฟอเรนล่ะฟอเรนโดนลำนะเฮ้ยถึงจะถึกอ่ะ
อะไรอะครับเจอโดดดักไปดินาคอสผมรู้กันเรื่องของคุณหมดแล้วครับ
ชี้ชี้จ้ะโอ้โหทีเดียวแตกเลยโอ้ดวง ไม่เอาสิแบบนี้ไม่เอา
มันเกิดมันเกิดนาคอสเกิดปะไม่เกิด
นาคอนมันกระจอกเกินนะพี่นี่เหรอนาคอนห้าสิบดาวเขาเล่นกันงี้เหรอวะ
อุ้ยโยโต
อืม
ต้องดูด้วงเนี่ยด้วงร้อยดาวเก่าเขาเล่นกันอย่างนี้สิบเจ็ดสามหกไง นี่ไง
นารูโตะนายคิดไงกับฟอเรนเซิร์ฟนอก
นี่ไง นี่ไง
กับการยืนแทงป้อมของเขา
ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นพูดเล่นๆเฉยๆนะเขาอาจจะพลาดก็ได้
เอาไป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 
เหมือนที่ผมเล่น
เขาอาจจะลอง
เนี่ยพี่แมนแล้ว
พลาด
ตัวใหม่ลองอะไรอย่างเงี้ย
พี่อยากให้ฟอเรนยืนแทงป้อมให้อะ
เออ
ของใหม่
เฮ้ยเฮลมี
ตาต่อไปแพ้อะไรเรียบร้อย
พี่แมนต้องรอต้องต้องให้ฟอเรนเซิร์ฟนอกมายืนแทงให้เว้ยและให้มันลำกับทีมเรา
เออ เซิร์ฟนอกเนี่ยไปเล่นมาแต่ว่าเน็ตไม่ดีเลยเซิร์ฟ
ยืนได้ทั้งวัน
คือแล้วฟอเรนเซิร์ฟนอก
นอกเนี่ยไม่รู้ทำไม
ยืน ก็เซิร์ฟต่างประเทศไง
ลื่น
มันโหดเหรอ
แล้วไต้หวันไง
ลื่นมาก
ตาแรกดีอยู่ดีอยู่ตาแรกดีอยู่
ใช่ เซิร์ฟจีน
เปิดสวยว่ะเราเปิดสวยว่ะ
ไต้หวันแล้วก็
เฮ้ยขอขอเสียงฉลองหน่อยครับ
เย
เย่
้
คือแบบอ่าพี่นายคิดเอานะ
ชนะแค่ตาเดียวเท่านั้นแหละชนะแค่ตาเดียวเท่านั้นแหละ
มันยืนแค่ประมาณ กี่นาทีนะใน
เอ้า เอ้ยพี่แมน เบาเกินอ่ะ
เบาเกินคืออะไรวะ
นี่นี่ชนะขึ้นมาสามแปด
อ๋อไม่เป็นไรได้ดูเบิร์ดมันกี่ดาวห้าสิบไหมอ่ะเบิร์ดอะเบิร์ดห้าสิบกว่าดาว ครับคาเฟ่เนี่ยคาเฟ่เราห้าสิบดาว ดีครับพี่แมน
เอ้า
โคตร
สวัสดีน้องพานุเมธด้วยนะครับ
คาเฟ่ทั้งคอนเหรอ
อะไรนะ
เออพี่แม็กขอเอาตัวคอนมาเล่นได้
เพราะ คอน
ห้าสิบดาว
ปะคอนแม่งอยู่สองดาวแล้ว
เทรลเลอร์ ห้าสิบดาวเมื่อกี้
ผมอยู่คอนสองดาว
Gonna get up, gonna get up, gonna get up again.